สวัสดีครับ คลิปนี้พามาดู งานลอกหน้าดินหน่อยครับ โอ้ไมโครเล็กครับ คูโบต้า โอ้ โอ้ลอก ขยายครับขยายนาออก โอ้กว่าจะเต็ม รถเล็กด้วยครับ โอ้ลอกอย่างลึกอะ ชมด้านบนดีกว่าครับ โอ้ ไม่ทราบว่ากี่แรงน่าจะ ถึงไว้ห้าสิบแรง <laughs> โอ้ ดูคันใหญ่มาเยอะแล้วมาดูคันเล็กครับ ก็จะใช้ เวลานานหน่อย บุงกีเล็กนิดเดียวครับ โอ้หน้าดินสวยๆเลยครับ เสียแชมป์ รถหล่อเมลิสาครับ ก็ขับออกมานวดยางหน่อยน่าจะประมาณ ยี่สิบสามสิบ เที่ยวนี่แหละ จอดนานแล้วครับ ช่วงหน้าฝนก็ไม่ค่อยจะมีงานครับ เห็นว่าเสียแม็กก็จะเข้ามา แจมด้วย โอ้หน้าดินสวยมากเลยครับ วันนี้ก็น่าจะเสร็จครับ ไม่ถึงสามสิบเที่ยว โอ้ ใช้เวลานานพอสมควรครับ นี่ไป โอ้ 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 งานเที่ยวครับ ลุยป่าเลยวันนี้ รอชมคันต่อไปครับ มาแล้วครับเสี่ยแม็ก ถอย นู่นเข้าไปนู่นแล้วถอยมา กลับไม่ได้ โอ้ เที่ยวแรกครับ มาพร้อมธงชาติไทย เพิ่งกลับมาจาก ชายแดนครับ เอาเที่ยวแรกเที่ยวแรก ขอแจมด้วยครับ น่าจะได้อยู่ห้าหกเที่ยวอยู่วันนี้ครับ กล้องก็จะสายๆหน่อยครับไม่ได้ติดกันสั่นมา เอา นานๆทีมีงาน วันนี้ก็ครึมๆครับอบอ้าว ครึมๆแดดไม่ออกอย่างนี้ก็ร้อนนะอบอ้าวครับ อู้ สุดบูมเลย สองเมตรกว่าเลยนะเนี่ย ไม่ใช่ตื้นๆนะเนี่ยลึกนะเนี่ย โอ้น้องเล็กน้องเล็ก คูโบต้าครับ ไวเหมือนกันนะเนี่ย โอ้หมอบูนก็มานะเนี่ย เอาไกลเต็มแล้วไกลเต็มแล้ว โอ้งานเที่ยว ใส่เยอะนะเนี่ย ปกติจะไม่ขนาดนี้นะ แสดงว่าได้ราคาดีนะเนี่ย เอาลุยครับ <laughs> เท่าแกรงก็มานะเนี่ยโอ้ เถ้าแกรงติดรถมาด้วยครับมาดูงานครับ เอาหมออัน ไม่ได้เจอกันนานครับ จอดนานจอดนาน <laughs> ยาวเลยพี่หมอยาวเลย โอ้แดดออกแล้วครับ อะไรเต็มแล้วครับ ไวเหมือนกันเนี่ย แต่ถ้าเจอดินแข็งก็ ไปไม่เป็นเหมือนกันนะเนี่ยดีนะยังดินยัง ยังขุดง่ายครับ ดินไม่ไม่ค่อยแข็งครับ โอ้ยังไม่เต็มครับยังไม่เต็ม ต้องใจเย็นครับ ใจร้อนไม่ได้ <laughs> รถเล็กครับ ก็ใช้เวลาไป เกือบสามนาทีครับ เอาลุยครับ